สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับหลังนะครับที่ช่องหลังรถตู้เกรด เอ นะครับผม ก็วันนี้นะครับพามาดู ชุดแต่งจัดเต็ม VIP กันบ้างนะครับผมสำหรับ เจ้า Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับผม นี่ สวยๆเลยนะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ทีนี้ไฟตัดหมอกนะครับไฟ multi-reflector มาครบๆเลยนะครับ นี่ภายในนะครับ คือจัดเต็มเลยนะครับสำหรับ VIP นะ สามจุดศูนย์ VIP ให้กันไปเลยนะครับ คันนี้นะครับราคาเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมได้ชุดแต่ง VIP ครบๆแบบนี้นะครับมา หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเองนะครับใช้งานต่อได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับลูกค้า ก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หารถตู้สวยๆแบบนี้มาให้ลูกค้าดูกันอีกนะครับผม ก็เจ้าคันนี้เลยนะครับคันนี้เป็น Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับตัว VIP เลยนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ โฉมกันดั้มนั่นเองนะครับไฟ multi-reflector นะครับ นี่กระจังหน้าโครเมียมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผม อ่าได้สวยๆเลยนะครับแม็ก แม็กใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ นี่ ยางนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ นี่ ภายในนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพาดูภายในกันบ้างนะครับผมสำหรับภายในนะครับถือว่าสวยเลยนะครับสวยเลยนะสำหรับ ภายในนะครับเดี๋ยวผมเปิด อ่าสตาร์ทกุญแจให้ดูเลยเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ นี่หน้าจอมีมาเรียบร้อยนะครับ เครื่องคือแบบว่าสวยสดงดงามแน่นอนนะครับเบาะนะครับ VIP นะครับชุดแต่งคือครบๆเลยนะ นี่ นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังอีกทีนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับด้านหน้า นี่ทั้งที่นั่งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะครับ แอร์เย็นๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับนี่ใช้งานปกติหมดนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเครื่องเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับ นี่ภายในถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับลูกค้าปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่า ครบจัดเต็มจริงๆนะครับ ครบจัดเต็มจริงๆนี่ ภายนงภายในสวยกิ๊บหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพาดู ด้านหลังนิดนึงนะครับ อ่า กระจกนะครับติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับผมกระจกติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ สีเสือยังสวยอยู่เลยนะครับคันนี้ นี่ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับลูกค้า นี่ ท้ายสวยๆเลยนะครับพื้นทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเบาะคือสวยกิฟแน่นอนนะครับ นี่สวยจริงนะครับคันนี้ VIP จบๆเลยครับลูกค้า นี่น็อตเนิร์ดไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับเมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับนี่ เมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับ อ่าเมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะ นี่ด้านล่างนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับคันนี้บอกเลยลูกค้าปีสิบเก้าด้วยนะครับราคาเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ชุด VIP แบบนี้ไปใช้งานเลยนะ สามารถรับส่งลูกค้าได้สบายนะครับ นี่ทำ VIP มาครบจบหมดแล้วด้วยนะครับลูกค้าใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ เอาไปรับส่งลูกค้าได้แบบชิลๆนะครับ นี่ ท้ายท่อเทอร์ติดมาเรียบร้อยนะครับผมติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ นี่ สวยนะครับลูกค้าสวยเลยนะครับถ้าลูกค้าอยู่ใกล้เคียงนะอยากให้ลูกค้าลองเข้ามาดู รถจริงก่อนนะครับ อยากให้เข้ามาดูรถจริงก่อนนะ อ่า นี่เป็นไง สวยนะครับลูกค้าคันนี้สวยนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับกำลังตามหานะครับรถตู้ VIP นะครับสวยๆราคาดีๆนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับติดต่อเบอร์หลังได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับผม อ่าได้ชุดแต่ง VIP ครบๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับจบหมดเลยนะครับ นี่สวยๆนะครับหรือลูกค้าอยากดูรูปเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนะครับแต่ว่าในคลิป ผมพยายามให้ดูแบบเรียวๆละเอียดละเอียดแล้วนะครับลูกค้านี่ นี่เมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับ นี่น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับสวยๆเลยนะครับลูกค้าคันนี้ บอกเลยสวยๆเลยนะครับนี่ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับลูกค้า และติดตั้งชุดแต่งมาครบหมดเลยนะครับนี่เบาะสวยด้วยนะครับเบาะสวยด้วยนะครับบอกเลยเบาะสวยด้วย แน่นๆตึงๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเก่าเลยนะครับใหม่ๆเลยนะครับนี่ สวยนะครับ อ่า นี่สวยจริงนะครับสวยจริงลูกค้า ก็ คันนี้นะครับแจ้งได้เลยว่ายอดล้นๆนะครับเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะครับ อ่ายอดได้ล้นๆเลยให้ดูเครื่องนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูเครื่องนิดนึง นี่เครื่องยนต์นะครับ รอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผมนี่แต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะ อ่า เครื่องยนต์ใหม่ๆสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ อ่าให้ดูแผ่นเพจนิดนึงนะครับ อ่าให้ดูแผ่นเพจนิดนึงแบตเบิดยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับลูกค้าท่านไหนนะกำลังตามหานะครับ VIP นะปีใหม่ๆนะครับ VIP ปีใหม่ๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยผมบอกให้คันนี้สวยจริงนะครับสวยจริง น่าใช้เลยนะครับ ก็ลูกค้าย้ำรุ่นอีกรอบหนึ่งนะครับเป็น Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ อ่าเป็นแต่ง VIP ครบชุดนะครับผม ราคาเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์เพียงแสนเก้าหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับผมใช้ยาวๆแน่นอนนี่ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับรอยทรงรอยซีลอยู่ครบหมดนะครับ นี่ การันตีได้เลยว่าไม่เคยชนหน้ามาแน่นอนนะครับสวยๆแบบนี้นะรถเราส่วนใหญ่นะครับเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รถหน่วยงานหมดนะครับผม ไม่มีจมน้ำน้ำท่วมชนหนักนะครับเล่มชำรุดสูญหายไม่มีแน่นอนนะครับ นี่ ได้รถสวยๆกิ๊บๆแบบนี้ลูกค้าไปไว้ใช้งานนะครับถือว่าคุ้มเลยนะนี่ ให้ดูชัดๆนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ซีนเซิร์นไม่เคยแกะเลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับ Commuter สามจุดศูนย์ นะครับตัว VIP นะติดต่อเบอร์หลังได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับผม หรือ add ไลน์ได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ ก็คันนี้แจ้งก่อนเลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับยอดล้นๆนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ก็คลิปนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ